สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Jeemonster ครับในวันนี้ผมก็มีเรื่องมาเล่าให้กับพี่ๆไรเดอร์ฟังนะครับผมซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผมไปรับออเดอร์ร้านหนึ่งนะครับในจังหวัดสุรินทร์นะครับผมพอมาอีกวันหนึ่งนะครับก็มีข้อความแจ้งเตือนมานะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้กับพี่ๆไรเดอร์ฟังนะครับผมเรียน partner นะครับท่านได้รับการร้องเรียนเรื่องการจัดส่งรายการอาหารไม่ครบจากคำสั่งซื้อ GrabFood นะครับผมก็หมายเลขออเดอร์จุดๆๆนะครับผม ด้วยความปรารถนาดีจาก GrabFood นะครับ กรุณาเพิ่มความระมัดระวังตรวจสอบรายการอาหารใบเสร็จและจำนวนอาหารก่อนส่งมอบให้ลูกค้าทุกครั้ง หากท่านถูกร้องเรียนในกรณีดังกล่าวเป็นครั้งที่2นะครับอาจส่งผลต่อการใช้งานแอปพลิเคชันของท่านนะครับพอเมื่อเช้านี้ครับทาง GrabFood นะครับก็ส่งข้อความมาหาผมนะครับผมซึ่งออเดอร์นี้นะครับผมจำได้ดีเลยนะครับผมเป็นร้านผัดไทยแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมจำได้ว่ามีทั้งหมด3รายการนะครับก็เป็นหอยทอด2นะครับแล้วก็ข้าวเปล่าอีก1นะครับผมก็ตรวจเช็ค อาหารแล้วมันก็มีอยู่3อย่างใช่ไหมครับพอผมไปส่งเสร็จก็ส่ง ตามปกตินะครับยื่นออเดอร์งานนี้ก็เป็นงาน GrabPay ผมจำบ้านลูกค้าได้ดีเลยนะครับผมก็ พอมาอีกวันหนึ่งได้รับการร้องเรียนว่าอาหารไม่ครบเฉยเลยผมก็งงทีนี้ผมก็สงสัยนะครับก็เลยทักไปหาศูนย์ช่วยเหลือทาง GrabFood นะครับก็ได้คำตอบมานะครับก็หวังว่าเขาจะพอมีวิธีช่วย ยังไงบ้างให้กับไรเดอร์นะครับผมก็ผมได้ทักไปเนาะผมก็ส่ง ข้อความที่ทาง Grab ส่งมาให้แล้วก็แคปเลขออเดอร์ให้กับทาง ศูนย์ช่วยเหลือนะครับให้เขาตรวจสอบนี่เขาก็พอทางเขาตรวจสอบเสร็จเขาก็มีลูกค้านะครับส่งมาร้องเรียนจริงๆนะครับผมซึ่งส่งผ่านอีเมลนะครับก็ ทางบริษัทก็ ตรวจสอบ ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าลูกค้าส่งมาจริงหรือว่าไม่จริงยังไงนะครับผม ก็นั่นแหละครับผมสุดท้ายทางบริษัทก็คืนเงินให้กับ ลูกค้าไปนะครับเท่ากับว่าลูกค้าได้กินฟรีนะครับทั้งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่า ลูกค้าส่งมาจริงไหมหรือว่าแกล้งไรเดอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ไม่สามารถตรวจสอบว่าร้านค้าทำครบจริงไหมนะครับสุดท้ายผลกระทบมันก็ตกมาที่ไรเดอร์ครับอย่างผม นะครับผมถามไปว่านะครับถ้ามีส่งสมมติว่าถ้าลูกค้าเกิดแกล้งผมว่า ส่งมามั่วแบบนี้อีกร้องเรียนมาแบบนี้อีกนะครับผมจะเกิดผลกระทบกับไรเดอร์ยังไงอีกต่อไปนะครับก็สมมติว่า ผมก็ทักไปถามฟรีๆแล้วเขาก็ตอบมาว่าถ้า ถูกร้องเรียนประมาณ 3 ครั้งนะครับผมจะทำให้เราโดนเหมือนปิดระงับสัญญาณไปประมาณนั้นนะครับผมเท่ากับว่าไรเดอร์ไม่เป็นธรรมเลยครับผมไม่เป็นทางไรเดอร์เลยไม่สามารถพิสูจน์ว่าลูกค้าได้รับอาหารจริงไหมหรือว่าแกล้งหรือเปล่าก็เหมือนกับว่าสมมติถ้าผมเป็นลูกค้าเองนะแล้วผมสั่งอาหารไปแล้วก็แกล้งครับแกล้งทำเป็นแบบเฮ้ยออเดอร์ไม่ครบนี่หว่าแล้วก็ส่งอีเมลไปทางบริษัทนะครับ แล้วสุดท้ายก็ไม่สามารถตรวจสอบว่า ลูกค้า ไม่ได้รับอาหารครบจริงหรือไม่นะครับทางบริษัทก็คืนเงินให้กับลูกค้าเท่ากับว่าลูกค้าได้กินฟรีแค่นั้นเองครับผม ก็ ถ้าเจอเคส ลองส่งร้องเรียนอาหารแบบนี้นะครับผมก็ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับผมก็ภาวนาอย่าให้มีส่งมาอีกนะผม แค่นั้นครับทางแกร็บก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยครับผมก็ แค่นั้นครับแค่อยากมาเล่าให้กับพี่ๆไรเดอร์ฟังทุกคนนะครับผมก็ วันนี้คงจะหยุดงานครับ หยุดงาน <laughs> เพื่อมาอ่านคลิปเล่าบอกให้กับพี่ๆไรเดอร์ฟังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับก็คือ กรณีที่เราถูกร้องเรียนนะครับเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผมก็รับชะตากรรมนะครับแถมถ้าเรา ถูกร้องเรียนเกินไปประมาณ3ครั้งนะครับ ครั้งที่3นะครับเรา จะถูกหักเงินจากแกร็บนะครับผม ทั้งที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าอาหารนั้นส่งจริงหรือว่าไม่จริงครับ เท่ากับไรเดอร์ มีแต่เสียกับเสียอย่างเดียวนะครับผมก็ถ้าทางบริษัทแกร็บนะครับตอนนี้ฟังอยู่นะครับผมก็ช่วยพัฒนาในเรื่องระบบนี้ให้หน่อยนะครับเพื่อความเป็นธรรมจากทั้ง3ฝ่ายนะครับทั้งลูกค้าจากร้านค้าแล้วก็ไรเดอร์เองนะครับผม ก็ฝากไว้ให้กับ GM นะครับให้กับบริษัทแกร็บได้พิจารณานะครับพัฒนาในเรื่องนี้ให้หน่อยนะครับผม โอเคสำหรับ แค่นี้ก็ขอมาบ่นแค่นี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่อง Thejeemonster เอาไว้ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีเรื่องอะไร อัปเดตข่าวสารอะไรก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้กับพี่ๆไรเดอร์ฟังนะครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า คลิปนี้ขอบ่นครับแค่นี้เลยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ